ครับก็ผมนายธวัชชัยทองชุ่มนะครับ จากคณะวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการครับ
อย่าอย่าดึงมัน
อ่า
นะ
โครงการผมนะครับจะเป็นอ่า ต่อเนื่องมาจากโครงการเลยนำผักตบชวามาสร้างพวงหรีดนะครับก็ผมเลยมองเห็นว่าจะนำผักตบชวาเนี้ยมาสร้างประโยชน์อะไรได้บ้าง นอกจากการการทำพวงหรีดนะครับ ผมเลยไปศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรครับ ก็คือนำผักตบชวาเนี้ยมาทำการเกษตรในการเป็นวัสดุทดแทนในการเพาะเห็ดฟาง สร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ โครงการของผมนะครับ สร้างประโยชน์ให้กับตัวนักศึกษาแล้วก็ให้กับตัวชุมชนนะครับ ส่วนช่องทางในการขายครับ การขายอุปกรณ์ในการเพาะเห็ดฟางนะครับ แล้วก็สอนนะครับการขาย เห็ดให้กับตลาดสี่มุมเมืองหรือว่าตลาดสดทั่วไปครับสามนะครับก็คือขายให้กับ โรงงานแปรรูปอาหารครับ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของเราครับ ล่าสุดที่เราสอนไปนะครับ เป็นสอนออนไลน์นะครับ โดยการนำผักตบชวาแล้วก็อุปกรณ์เนี้ยแพ็คถุงไปแล้วก็เป็นเหมือนสร้าง การเป็นการเพาะเห็ด ในถุงเล็กๆครับ ก็สามารถออกผลผลิตให้กับเราได้ครับ ต้องขอบคุณสสสครับ แล้วก็อาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ support กับผมครับ เพราะว่าสสก็เหมือนให้โอกาส กับผมครับ ได้แบบสร้างผลงานหรือว่าได้ศึกษาเกี่ยวกับ ผักตบชวาหรือว่ายังช่วยชุมชนครับในการลดปริมาณของผักตบชวาให้กับ ชุมชนเมืองเอกเนี่ยครับ ลดปริมาณผักตบชวาได้เยอะครับ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนได้อีกด้วยครับ